ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 6 เดือน 8 สิงหาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูนะครับ สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าชะตาเมริเดียนศูนย์รังสีกับดาวพลูโตเท่ากับจุดเจ้าชะตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า เอาใจใส่ในสภาพ และพัฒนาการทางกายของตนเอง ความเข้าใจของเจ้าชะตา ความสามารถและหนทางของพัฒนาการ ความสามารถในการเข้าใจของเจ้าชะตา วิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิต นี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงละเอียดเรื่องงานช่วยดีนะครับ ที่ดี 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 10 องศานะครับ ราศีธนู 49 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันนี่คือจุดเจ้าตาเมริเดียนกับดาวพลูโต center ตรงกลางเรียกว่าจุดที่สู่รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้ 10 องศาราศีธนู 48 ลิบดาเนี่ย อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย จะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว คราวนี้ เราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ 70% เรื่องที่ดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่ไม่ต้องการความรักต้องการงานเงินอย่างเดียว เวลาพูดความรักคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่างานคำว่าเงิน สำหรับคนที่ต้องการความรักรวยอยู่แล้วเงินเยอะอยู่แล้ว งานโอเคต้องการความรัก เวลาผมพูดเรื่องงานเงินคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้น คราวนี้เรื่องของความรักที่ดี 70% จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ ก็คือ 10 องศาราศีธนู 48 ลิปดาอันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์นะครับ ซึ่งราศีสิงห์นี่ก็จะหมายถึงตัวของคุณ ตัวของเราเนี่ยจะมีเรื่องของอะไร การ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ เมริเดียนนี่คือคุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจ นะของที่คุณถูกใจเพราะว่าเมริเดียนเนี่ยได้รับอิทธิพล ของราศีกรกฎ กรกฎก็เหมือนของที่เราถูกใจคือความเป็นแม่ ก็เหมือนผู้หญิง เมริเดียนเหมือนพ่อแม่มาเจอกัน แล้วก็เรือนตาที่2ก็คือเรื่องของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของการพัฒนาการที่ดี แล้วก็ดาวทิพย์เซอุสก็คือเป็นไปตามทิศทางที่เราวางไว้ แล้วก็มี ดาวทิพย์อพอลลอนก็คือความสำเร็จ มันจะเป็นลักษณะแบบ เช่นความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคุยอยู่หรือคบอยู่อาจจะดีขึ้นมากขึ้นกว่าเก่า หรือคุณอาจจะแบบไปเจอคนหรือว่า สิ่งที่ทำให้คุณพึงพอใจในลักษณะของ การติดต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ดาวพลูโตนี่ก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่ดีขึ้น การพัฒนาการ แล้วก็ดาวพลูโตอยู่ในราศีมังกรก็คือข้อจำกัด คุณอาจไปเจอคนที่อายุมากคุณน้อยคุณรวยคุณจนกว่าคุณชายและชายหญิงและหญิงพ่อแม่แม่ไม้หรือว่าต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ได้ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ผูกพัน เพราะว่า อาทิตย์ในสมการวันนี้ก็คืออยู่ในเรือนตาที่11ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆเรา แล้วก็มีดาวศุกร์ด้วยก็คือเรื่องของความรัก แล้วก็อาทิตย์ติดกับดาว ตัวนี้จุดเจ้าตาจันทร์ก็คืออาทิตย์จันทร์ก็เหมือนแบบ พ่อแม่มาเจอกันเนี่ยแบบ ร่างกายกับอารมณ์ประกอบร่างกันก็คือคุณอาจจะเจอแบบ ความสัมพันธ์ที่มัน เป็นลักษณะของการเจริญเติบโตหรือว่าสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด มาจากตรงนี้ได้ด้วยก็คือ ตรงนี้ Meridian ก็คือสิ่งที่สูงส่งในความรู้สึกของคุณที่คุณอยากจะได้ แล้วมาเจอดาวเนปจูนใช่ไหม ก็คือคุณอาจจะไปเจอกับ ชาวต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ก็ได้คนไทยก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบ คนที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด หรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อข้อมูลผ่านทาง โลกออนไลน์โซเชียลก็ได้ก็คือคุณอาจจะเห็นข้อมูลเช่นโปรแกรมหาคู่หรืออาจจะแบบเป็นการพูดคุยผ่านทางโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตทั้งหลายนะ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ยไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่ง10 วัน 10 ชั่วโมง ผมรับรองผล 100% ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า 99% เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเรียกว่า ความสำเร็จได้เพราะว่าความสำเร็จก็จะมีอาทิตย์ กับดาวพฤหัสก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่เติบโตมากขึ้น อันนี้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ความรักที่ดี 70% นะครับ คราวนี้เนี่ยดาวก็จะมี2ด้านนะผมจะอธิบายด้านลบ 30% นะของงานที่แย่ๆเพราะสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ 100% บวกลบเราไปพิสูจน์กันได้นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นด้านลบ ในเรื่องของงานที่แย่ๆ 30% คือจุดที่มาสู่ราศีเนี่ยก็คืออาทิตย์ก็จะหมายตัวคุณตัวของคุณเนี่ยก็จะตีแบบประมาณว่า งานหรือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า คุณอาจจะคิดว่า ทำแล้วมัน ออกมาผลงานดีเพราะว่าดาวพลูโตเนี่ยอยู่ในราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ ก็คือคุณอาจจะโดนข้อจำกัดเช่นแบบ แบบทำงานเสร็จแล้วอาจจะได้เงินแค่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงก็อาจจะแบบผ่อนจ่ายอย่างเงี้ยหรืองานที่คุณแบบสมัครไว้เขาอาจจะเรียกให้คุณไปลองงานทำงานอยู่อย่างเงี้ยแต่คุณยังไปทำงานไม่ได้เพราะว่าคุณต้องติดงานเก่าอยู่ คุณอาจจะแบบบอกเขาว่ารอ อีก7 วัน 10 วันเนี่ยหนูจะเอางานกลับมาทำที่บ้านนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณก็เอางานกลับมาแล้วคุณก็ทำให้เขาแบบให้ดีแล้วคุณก็วางหมากไว้ ว่าแบบไม่ให้ใครมาทำแทนคุณเพราะว่าเขาอาจจะใจร้อนแบบไม่อยากรอคุณไงระหว่างนั้นเขาก็อาจจะไปหาคนอื่นคนอื่นแบบโอ้โอเคทำได้เงินเดือนถูกคุณค่าตอบแทนถูกพร้อมทำได้เลยอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะอดนะอันนี้ผมก็เลยมาเตือนไว้ นะแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องของตัวเนี้ยอาทิตย์ก็จะมาอยู่เรือนตาที่11ก็คือเรื่องของ บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน 2-3 หมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ 80% แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล 80% ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก 20% ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ 100% ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนนะมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์ส2ซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จาก 30,000 จ่าย 10,000 15,000 อย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์ส2กับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ 80% ในคอร์ส2ที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ 20% หลังมาสอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์ส2ต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆน่ะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์ส3ก็อีก 10,000 15,000จากค่าเรียนเต็ม 30,000 แบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบ3 ปี 5 ปีแบบชิลๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์10 ปี 20 ปี 30 ปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ 20-30 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย10 วันเนี่ย ข้อมูลที่ผมสมมติ ผมเรียนรู้มา10 ปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน10 ปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายใน10 วันเนี่ย10 ชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์ส2ซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล 100% ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล 100% ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับ คนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน 100% ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล 100% เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่ามันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444 บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก30 วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คนที่ให้ผลประโยชน์กับเราผลประโยชน์เราก็คือเรื่องอะไรเรื่องของงานคุณ รายได้พิเศษองค์กร หรือแบบ หน่วยงานที่คุณคิดว่าคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหา ก็คือคุณอาจจะเจอปัญหาที่มากแล้วก็เรื่องของ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับฉะนั้นคุณอาจจะต้องแบบ คุยกันก่อนว่า เราอาจจะทำงานแค่นี้ได้นะ คืออาจจะไม่ได้100 เต็ม 100อาจจะแบบ80 เต็ม 100นะพี่แต่ก็เกรด A แล้ว80 เต็ม 100ใช่ไหม แบบเนี้ยเพื่อให้เขาแบบอาจจะเข้าใจว่า บางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบไม่สามารถที่จะแบบ ทำได้แบบ โอ้โหแบบเหมือนแบบ100 เต็ม 100อย่างเงี้ยมันไม่ได้ยกตัวอย่าง คือสถานภาพของแต่ละคนที่ฟังคลิปนี้ก็จะแตกต่างกัน อาชีพหรือว่าสิ่งแวดล้อมของคุณ มันจะแตกต่างกันแต่ว่า ทิศทางที่ผมแบบ แนะนำไปอ่ะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แหละก็คือ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้คุณก็ต้องระวังว่าอันนี้มันจะเป็นเรื่องของ งานแบบเงินที่มันแย่ๆนะ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนี้ เรามาดูความรักที่แย่ๆ 30% จุดที่มันสู่ลงสีเนี่ยก็คืออาทิตย์ก็หมายถึงตัวของคุณเนี่ย ก็คือการพัฒนาการเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่า ดาวพลูโตเนี่ยเขาอยู่ใน ราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ก็คือคุณอาจจะโดนปฏิเสธหรือการเลื่อนนัดเลื่อน การพูดคุยกันเช่น นัดทานข้าวอาจจะมาไม่ได้หรือ ข้อมูลที่คุณส่งไปก็อาจจะไม่อ่านข้อความคุณไม่ติดต่อคุณทันทีคุณอาจจะโมโหไม่พอใจ อาจจะอยากบอกเลิกเขาคุณพิมพ์ไปหรือโวยวายไปเขาอาจจะแบบเลิกกับคุณจริงๆก็ได้ เพราะว่าอาจจะติดงานจริง ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังรู้สึกดีเขาคุณก็ ไม่ต้องไปโวยวายไม่ต้องไปอะไร คือ ถ้าเขาบอกมาไม่ได้หรือเขาแบบไม่อ่านข้อความคุณหรืออะไร ไม่รับสายคุณคุณก็เฉยๆไม่มีอะไรว่า มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Pattern Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า คุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Pattern Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีเหมือน2สปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีน ตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมัน พ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดน่ะ มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว ตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันพ่นไฟได้ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้าง วังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ ใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน มีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไร เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนกำแพงเหมือนภูเขาที่มันชันแบบ80องศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดิน30เซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ คนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด ไอ้ดาวที่มันโคจรช่วงนั้นเนี่ยมันอาจจะทำมุมที่มันแย่ๆระหว่างคุณกับเขาก็ได้ มันก็อาจจะเป็นจุดที่แบบยังไงอ่ะเป็นจุดที่ทำให้ เหมือนแบบ ความสัมพันธ์ที่เคยดีมาเนี่ยอาจจะมีปัญหา แล้วเราก็อาจจะแบบไม่พอใจ ถ้าเราแบบไปบอกเลิกแต่เขาเลิกจริงๆแล้วเราก็มานั่ง แบบรู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้แบบไม่พิมพ์ไม่โวยวายดีกว่า ใช่ไหม คุณก็เฉยๆเขาเฉยมาคุณเฉยไปมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวแบบ3 วัน 7 วันเนี่ยโครงสร้างดาวดีๆมันโคจรเข้ามาเนี่ยเขาก็กลับมาคุยกับคุณเองมันก็ไม่มีอะไรเพราะคุณไม่ได้ไป เปิดชนวนว่าต้องเลิกกันไปโวยวายอะไรหรือไปลุกเล้า บางทีเขาอาจจะแบบ ต้องการความเป็นส่วนตัวช่วงนั้น หรือก็อาจจะเครียดเรื่องงานเรื่อง พ่อแม่ครอบครัวเขา หลายเรื่องเรื่องเงิน เงินก็อาจจะไม่ค่อยมี มันเครียดอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ พื้นที่ว่างของเขาด้วย ก็คือให้ความเป็นส่วนตัวเขา นะ คือคุณเฉยๆอ่ะเดี๋ยวมันผ่านละลายไป มันก็ไม่มีอะไรคุณไม่ได้บอกเลิกอะไรเขา คุณไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปโวยวายเขา มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวแบบโครงสร้างดีๆเขาแบบ เขาอยากมาคุยกับคุณเองเขาก็มามันก็โอเคไง เพราะคุณไม่ได้ไปทำให้มันมีเรื่องถูกไหม ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะฟังดูง่ายนะแต่ถ้าใครเจอเรื่องที่มันเลวร้ายเรื่องเช่นการทะเลาะเบาะแว้งอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้มันมีเรื่องฉะนั้นคุณอาจจะนิ่งๆเพราะว่า คือบางทีเรื่องมันจะมา คือมันก็จะมีเรื่องที่มันเรื่องแบบงี่เง่างี่เง่าที่มันไม่น่าจะเกิดอ่ะมันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกเขาดีคุณก็เฉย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 มันไม่มีอะไรมันก็ผ่านไปก็เก็บความรู้สึกไว้ แบบกลับมาบ้านอาจจะเซ็งแรงเราไป นะแล้วก็หากิจกรรมอื่นนะ มาดู YouTube ช่องผมก็ได้อะไรมาเนี่ย นะ คืออันนี้ผมมาเตือนนะว่านี่เป็นด้านลบ 30% ของเรียกว่าความรักที่มันแย่ๆนะ